โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข บูรณาการแบบยั่งยืน อำเภอนาคูได้ดำเนินการจัดตั้ง คำสั่งคณะกรรมการระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน พร้อมได้ ดำเนินการประชุมชี้แจงเพื่อขับเคลื่อนโครงการทั้ง 3 ระดับแล้ว ผลการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อำเภอนาคูได้ดำเนินโครงการ หมอลำ นำความรู้เผยแพร่การดูแลสุขภาพ สู่ชุมชนตามแนวทางการพัฒนา ร่ำรวยสุขภาพ โดยการตั้งคณะหมอลำ และ แต่งกลอนลำในเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน การกินการอยู่อาศัย ให้ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ โดยถ่ายทอดให้ราษฎรในพื้นที่อำเภอนาคู ได้รับฟังทางกลอนลำ อำเภอนาคูได้ดำเนินการโครงการถนนสายบุญ โดยนายอำเภอนาคูได้นำส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานและวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง วัตถุปัจจัย และนำของที่ได้จากการทำบุญตักบาตรไปมอบให้ครัวเรือน ยากจนในพื้นที่อำเภอนาคู การดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อำเภอนาคู ตามโครงการถนนสายบุญ 1. การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย 2. การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง 3. การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัย การช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน ในเขตพื้นที่อำเภอนาคู นายอำเภอนาคู พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานและวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ และประชาชนที่ร่วมบริจาค เงินช่วยเหลือนางสาวศิริรัตน์ ด่านสวัสดิ์ ในวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลาประมาณ 12:30 น.นายสุริยนต์ ดอนสมจิต นายอำเภอนาคู ได้รับรายงานจากนางสาวศิริรัตน์ ด่านสวัสดิ์ ว่าได้เป็นนักศึกษา และเข้ารับการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยนครพนม คณะพยาบาลตามความประสงค์แล้ว รวมยอดบริจาคเงิน เป็นจำนวนเงิน 33,923 บาท การช่วยเหลือพระอาพาธ นายอำเภอนาคู พระครูกมลธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุต และพระชัยยศ เจ้าอาวาสวัดผาเจริญธรรม ได้ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการวัดผาเจริญธรรม และประชาชนบ้านนางามจำนวน 40 คน เพื่อพิจารณาช่วยเหลือพระสงฆ์ที่อาพาธ ที่ประชุมเห็นชอบร่วมกันดังนี้ 1. นิมนต์พระวีระที่อาพาธไปรักษาที่ตึกสงฆ์อำเภอสาสขันธ์ในวันเวลาที่ตึกสงฆ์พร้อมรับ ซึ่งเจ้าคณะอำเภอท่านได้สอบถามพระวีระแล้ว 2. โรงพยาบาลนาคูสนับสนุนเงินจำนวน 50,000 บาท และคณะกรรมการเงินกองทุนเดิมสนับสนุนเงิน 20,000 บาท รวมเป็นเงิน 70,000 บาท เพื่อนำไปชดใช้เงินยืมจากกองทุนโรงเรียนผู้สูงอายุจำนวน 70,000 บาท สาเหตุที่ยืมเพื่อเป็นค่าสร้างห้องรักษาพระวีระ 3. เงินกองทุนเดิมที่เหลือ 5,000 บาท จะนำไปจ่ายให้ผู้ดูแลพระวีระเดือนมิถุนายนนี้ 4. นายอำเภอจะได้แต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนดูแลพระสงฆ์อาพาธและประชุมคณะกรรมการพิจารณาเห็นชอบระเบียบกองทุน เพื่อใช้ปฏิบัติต่อไป 5. กำหนดจัดผ้าป่าในเดือน 10 ปีนี้ เพื่อเป็นกองบุญดูแลสงฆ์อาพาธอำเภอนาคู โครงการโปรเจกต์บีฟอำเภอนาคู คือโครงการข้าวเหนียว GI ไทยนาคู ในการนี้อำเภอนาคูได้ดำเนินการประชุมชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการและเตรียมเมล็ดพันธุ์ เพื่อเพาะปลูกให้กับกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ผลการนำเข้าข้อมูลในระบบ MOI Volume โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบยั่งยืนอำเภอนาคู อำเภอนาคูได้ดำเนินการนำเข้าข้อมูลในระบบ MOI Volume โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบยั่งยืนจำนวน 70 กิจกรรม
อำเภอนาคูได้มีการคัดเลือกหมู่บ้านตามโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน โดยมีเป้าหมายจำนวน 5 หมู่บ้านได้แก่ 1. บ้านนาศรีนวลหมู่ที่ 3 ตำบลนาคู 2. บ้านบ่อแก้วสามัคคีหมู่ที่ 12 ตำบลบ่อแก้ว 3. บ้านคุ้มหัวเมืองหมู่ที่ 2 ตำบลภูแล่นช้าง 4. บ้านนายอหมู่ที่ 2 ตำบลโนนนาจาร 5. บ้านหนองขำป้อมหมู่ที่ 2 ตำบลสายนาวัง หมู่บ้านเป้าหมายที่ได้รับการแก้ไขปัญหา และมีผลงานโดดเด่นเป็นรูปธรรมตามโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ได้แก่ บ้านนายอหมู่ที่ 2 ตำบลโนนนาจาร อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ มีครัวเรือนทั้งสิ้น 166 ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด 566 คน ตัวชี้วัดที่ 1 ทุกครัวเรือนมีที่พักอาศัยมั่นคงแข็งแรง มีห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ผลการดำเนินงาน คณะกรรมการระดับตำบล ระดับหมู่บ้านและผู้นำ ได้มีการส่งเสริมครัวเรือนให้มีการจัดการทำความสะอาดบ้านเรือน และพัฒนาความเป็นอยู่ครบทั้ง 166 ครัวเรือน มีที่พักอาศัยมั่นคงแข็งแรง มีห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 2 ทุกครัวเรือนมีความมั่นคงด้านอาหาร ด้วยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตัวชี้วัดที่ 3 ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการบริหารจัดการขยะตามหลัก 3 Rs คือ Reduce Reuse Recycle และการต่อยอดเป็นตลาดนัดขยะทองคำ ตัวชี้วัดที่ 4 การทำให้เกิดความสามัคคี โดยการให้หมู่บ้านจัดการแบ่งบริหารการจัดการดูแลซึ่งกันและกันเป็นกลุ่ม หย่อม บล็อก คุ้ม หรือฟื้นระบบบ้านในอดีต และให้มีการพบปะพูดคุยวางแผนช่วยเหลือดูแลกลุ่มบ้านของตนเอง เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ตัวชี้วัดที่ 5 จิตอาสา ช่วยกันทำทุกหมู่บ้านทุกชุมชนด้วยจิตอาสา การดำเนินงานคณะกรรมการระดับตำบลระดับหมู่บ้านผู้นำท้องที่ และประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านนายอ ตำบลโนนอาจารย์ ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมจิตอาสาทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และทำความสะอาดถนนหนทางในพื้นที่รอบหมู่บ้านและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 6 ปฏิบัติตามหลักศาสนกิจวัฒนธรรมประเพณี ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม สืบทอดไปยังลูกหลานและเยาวชน ผลการดำเนินงานคณะกรรมการระดับตำบลระดับหมู่บ้าน ผู้นำท้องที่และประชาชนในพื้นที่บ้านนายอหมู่ที่ 2 ปฏิบัติตามหลักศาสนกิจวัฒนธรรมประเพณี ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม สืบทอดไปยังลูกหลานและเยาวชน ตัวชี้วัดที่ 7 ครัวเรือนมีความมั่นคงปลอดภัยโดยปราศจากยาเสพติด มั่นคงในทรัพย์สิน ช่วยกันสอดส่องดูแลความเรียบร้อยภายในชุมชนและหมู่บ้าน คณะกรรมการระดับตำบลระดับหมู่บ้านได้แนะนำให้ผู้นำชุมชน และชุดรักษาความปลอดภัยชรบ.หมู่ที่ 2 บ้านนายอ ตำบลโนนอาจารย์ จัดตั้งด่านชุมชนเพื่อสอดส่องดูแลความเรียบร้อยภายในหมู่บ้านและชุมชน
ในวันที่ 19 มิถุนายน 2516 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขตที่ 12 กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง นางสีมา วัฒโน พร้อมคณะตรวจติดตาม ลงพื้นที่ประชุมติดตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการยั่งยืน และโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน ณ บ้านนายอหมู่ที่ 2 ตำบลโนนอาจารย์ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยคณะผู้ตรวจได้ลงพื้นที่ติดตาม และตรวจเยี่ยม การแสดงอาหาร สินค้า และดนตรีพื้นบ้าน จากกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่อำเภอนาคู ณ ลานแสดงสินค้า และตรวจตามตัวชี้วัดได้แก่ ตรวจเยี่ยมแปลงปลูกผัก ตรวจเยี่ยมการกำจัดขยะ ตรวจขยะเปียก ตรวจถนนและซอยผลไม้ ตรวจโรงเรือนปลูกเห็ด ณ จุดต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ตลอดจนรับทราบปัญหาความต้องการ จากกลุ่มเพาะเห็ด ในการนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตที่ 12 ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 50,000 บาท ให้แก่กลุ่ม วิสาหกิจเพื่อการเกษตรบ้านนายอ หมู่ที่ 2 ตำบลโนนอาจารย์ โดยให้เสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณ จัดซื้อเตานึ่งเห็ดฟางเพื่อในการดำเนินการของกลุ่มต่อไป อำเภอนาคูได้ดำเนินการโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โดยมีผู้เข้ารับการช่วยเหลือ จำนวน 1 รุ่น ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 29 มีนาคม จำนวน 50 คน สรุปผลการติดตามประจำเดือนมิถุนายน 2566 มีผู้ที่สามารถเลิกใช้ยาเสพติดจำนวน 10 ราย มีผู้กลับไปใช้ยาเสพติดอีก 40 ราย ผู้ปกครองร้องขอให้นำตัวส่งเข้าศูนย์บำบัดระยะยาวของค่ายทหารจำนวน 5 ราย เนื่องจากมีพฤติกรรมใช้ยาเสพติดและเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงในครอบครัว สรุปผล ความต้องการของผู้เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอนาคู 1. ต้องการศึกษาต่อจำนวน 30 คน 2. ต้องการฝึกอบรมอาชีพจำนวน 28 คน 3. ต้องการให้ส่วนราชการจัดหางานให้จำนวน 30 คน 4. ต้องการให้ช่วยเหลือด้านสุขภาพจำนวน 5 คน
ถนนหนทางที่ดินว่างตัวตราทุนที